รู
ตอนนี้
ทั่วไปเราใช้ใช้เหวี่ยงนะครับเหวี่ยงเหวี่ยงจะมีแรงมากกว่าการปา
นี่มันล็อกแล้ว พอพอเราตึงอย่างเงี้ยมันเหมือนกับมันจะล็อกเชือกมันล็อก
เหวี่ยงมีแรงมากกว่าการปาทีนี้ถ้าคุณจะเหวี่ยงไปเงี้ย
พอเราจะเดินเราต้อง
มันจะเกิดการหนักใช่ไหมนึกภาพว่ามันจะหนักดึงหมดเลยถ้าคำว่าคุณจะต้องเหวี่ยงไปทั้งหมด
อย่างนี้ป่ะ นี่นี่หมายถึงว่าเราจะเดินเราก็ต้องรูด
เมื่อกี้ขาขึ้น
รูด
ต่อไปขาลง
มันจะล็อกสาย
หนึ่ง
งั้นเอาเอาสายอะ
สอง
เอาเชือกร้อยจากตรงนี้
สาม
ใช่ไหมก็ตึงอย่างนี้
สี่ห้า
เราต้องมาตรงนี้สิแล้วก็
หกอ่า นี่คือขาลง
เราลงตั้งเวลาเราจะเดินเราก็
เลยนะ โอกาสโยนเรามีประมาณสักห้าครั้งอย่าเยอะ เพราะว่าถ้าเกิดเยอะเราคงจะไม่ทำกันแน่วันนี้
ไปโยนไปก็เหนื่อยแล้ว
lifeline ครับ lifeline มีกี่วัสดุครับ
มีสองครับ
อะไรบ้างพี่
มีเชือกกับ
เชือกกับสลิงมีกี่แนวครับผม
กับสลิงครับ สอง
มีสองแนวแนว
แนวดิ่งกับแนวแนวราบ
แนวระนาบแนวดิ่งแนวดิ่งแนวระนาบนะครับ
ครับ ครับ
วิธีการสร้างก็มีด้วยกันสองวิธี เช่นเดียวกัน
ครับ
ก็คือการสร้างจากข้างล่างกับการสร้างจากข้างบน เมื่อกี้ผมสร้างจากข้างล่างหรือข้างจากข้างบนครับ
จากข้างล่าง
ข้างล่างเห็นชัดเจนผมทำยังไงครับ
โยน
โยน ถ้าสร้างจากข้างบนล่ะ ปีนขึ้นไปก่อน คุณจะหย่อนยังไงถ้าคุณไม่ปีน คุณต้องปีนขึ้นไป คุณจะใช้บันไดพักกันเรื่องของคุณแต่คุณต้องปีนปีนก็คือปีนขึ้นไป มีสองวิธี อันไหนปลอดภัยกว่ากัน
ข้างล่าง
แล้วแต่ความสูงตอนนี้ประมาณสักหกเมตร หกเมตร หกเมตรเนี่ย ใช้เชือกยาวเท่าไหร่
สิบสอง
สิบสองสร้างจากข้างล่างใช้เชือกยาวสิบสอง ถ้าหกเมตร ถ้าผมไปสร้างจากข้างบนใช้เชือกยาวเท่าไหร่
ก็สิบสองเออ
หกเจ็ดเมตรได้ไหม
ผมสร้างจากข้างล่างใช้เชือกสิบสอง
ครับ
ถ้าผมสร้างจากข้างบนใช้เชือกยาว
หกหก
หกไม่เหมือนกันนะโอเคนะ ผมเลิกงานเสร็จแล้วอยากจะกลับบ้านครับ ผมก็ทำการ
ดึงลงมา
ดึงได้เลยไหม
ได้
ดึงได้เลย แต่ถ้าคุณสร้างจากข้างบนแล้วครับ คุณต้อง
ปีนขึ้นไป
ปีนขึ้นไปเก็บเห็นไหมว่ามันแตกต่างกัน แล้วแต่คุณจะเลือกใช้งานนะ ไม่มีอะไรบอก perfect ที่สุดโอเคนะ